สวัสดีครับ ผมเด็กชายพงศ์วลิศวงศ์จันทร์ครับม สี่ทับสี่ครับเลขที่ สามสิบสาม ครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการจำแนกฟังก์ชันนะครับ หนึ่ง. ฟังก์ชันจาก A ไป B ครับกำหนดให้ A และ B เป็นเซต F เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B ครับ ก็ต่อเมื่อ f เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B หมายถึงฟังก์ชัน f ที่โดเมนเท่ากับเซต A และมี range เป็นสับเซต B นะครับ f เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ f ถึง b อ่านว่า f เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B ครับ หนึ่ง ครับ f เป็นฟังก์ชันครับ สอง โดเมนเป็น A นะครับ สาม range เป็น B ครับ f เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ f ถึง A ถึง B อ่านว่า f เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B ครับ ต่อไปนะครับ การตรวจสอบการเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B นะครับ หนึ่ง ครับ ตรวจสอบว่า f เป็นฟังก์ชันหรือไม่ ถ้า f ไม่เป็นฟังก์ชัน สรุปได้ว่า f ไม่เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B แน่นอนครับ ถ้า f เป็นฟังก์ชันสรุปได้ต้องทำตอนที่สองก่อต่อครับ สอง ตรวจสอบโดเมนนะครับ ถ้าโดเมน D ไม่เท่ากับ A สรุปได้ว่า f เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B ครับ ถ้าโดเมน D เท่ากับ A สรุปได้ว่า f ไม่เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B ครับ ต่อไปนะครับ สาม. ตรวจสอบ range นะครับ ถ้า range ไม่เป็นสับเซตของ B สรุปได้ว่า f เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B ครับ ถ้า range เป็นสับเซตของ B สรุปได้ว่า f ไม่เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B ครับ ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนิติโชติยาภาวลีครับ เลขที่หนึ่งนะครับ ผมจะมาแก้หัวข้อที่หนึ่งนะครับ สเต็ปแรกนะครับ ต้องหาคู่อันดับของฟังก์ชันนะครับ จากเงื่อนไขของฟังก์ชัน f ที่ต้องกำหนดโดย y เท่ากับ สอง x เมื่อ x เป็นสมาชิกของ A และ y เป็นสมาชิกของ B เราจะหาคู่อันดับ x และ y ที่สอดคล้องกับเงื่อนไขนี้ ต่อไปเราต้องคำนวณค่า y สำหรับแต่ละ x ใน A เราจะแทนค่า x จากเซต A เท่ากับ ศูนย์ และ หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่ ลงในสมการ y เท่ากับ สอง x เพื่อหาค่า y ที่สอดคล้องกันครับ ถ้า x เท่ากับ ศูนย์ และ y เท่ากับ สอง ศูนย์ก็จะเป็น ศูนย์ก็จะเท่ากับ ศูนย์ ถ้า x เท่ากับ หนึ่ง y เท่ากับ สอง หนึ่งก็จะเท่ากับ สอง ถ้า x เท่ากับ สอง y เท่ากับ สอง สองก็จะเท่ากับ สี่ ถ้า x เท่ากับ สาม y เท่ากับ สอง สามก็จะเท่ากับ หก ถ้า x เท่ากับ สี่ y เท่ากับ สอง สี่ก็จะเท่ากับ แปด ต่อไปนะครับ ต้องตรวจสอบว่า y อยู่ใน b หรือไม่ ตรวจสอบว่าค่า y ที่คำนวณได้อยู่ในเซต b เท่ากับ ศูนย์ และ หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่ และ ห้า และ หก หรือไม่ เมื่อ x เท่ากับ ศูนย์ y เท่ากับ ศูนย์ ซึ่ง ศูนย์ เป็นสมาชิกของ b เมื่อ x เท่ากับ หนึ่ง y เท่ากับ สอง ซึ่ง สอง จะเป็นสมาชิกของ b เมื่อ x เท่ากับ สอง y เท่ากับ สี่ ซึ่ง สี่ จะเป็นสมาชิกของ b เมื่อ x เท่ากับ สาม y เท่ากับ หก ซึ่ง หก จะเป็นสมาชิกของ b เมื่อ x เท่ากับ สี่ y เท่ากับ แปด ซึ่ง แปด จะไม่เป็นสมาชิกของ b สเต็ปต่อไปนะครับ ต้องสร้างฟังก์ชันของ x นะครับ สร้างฟังก์ชันของ x จากคู่อันดับที่ได้โดยพิจารณาเฉพาะค่า y ที่อยู่ในเซต b f เท่ากับวงเล็บ ศูนย์ และ ศูนย์ แล้วก็ หนึ่ง และ สอง แล้วก็ สอง และ สี่ แล้วก็ สาม และ หก ต่อไปครับ ต้องตรวจสอบค่าโดเมนของ f โดเมนของ f คือเซตของค่า x ในคู่อันดับ ซึ่งคือ ศูนย์ และ หนึ่ง และ สอง และ สาม เราต้องตรวจสอบว่าโดเมนของ f เท่ากับเซต A หรือไม่ ต่อมาสรุปผลนะครับ เนื่องจากโดเมนของ f เท่ากับ เท่ากับ ศูนย์ และ หนึ่ง และ สอง และ สาม ซึ่งไม่เท่ากับ A เท่ากับ ศูนย์ และ หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่ ดังนั้น f จะไม่เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B
สวัสดีครับ ผมนายฮันกร อภิชัยดิตเลขที่ ยี่สิบเอ็ด วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่ง a ไป b ของการจำแนกฟังก์ชันครับ ฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยก็คือ ฟังก์ชันที่ไม่มีสมาชิกตัวหลังของสองคู่อันดับใดๆนะครับ เหมือนแต่สมาชิกตัวหลังต่างกัน บทนิยาม f เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจาก a ไป b ก็ต่อเมื่อ f เป็นฟังก์ชันจาก a ไป b ซึ่งแสดงว่าโดเมนเท่ากับ a นั่นเองครับ สำหรับสมาชิก x หนึ่งและ x สอง ทุกตัวในโดเมนของ f ถ้า f x หนึ่งเท่ากับ f x สอง แล้ว x หนึ่งเท่ากับ x สอง ถ้า y เป็นสมาชิกของ R แล้วจะมี x เป็นสมาชิกของ A เพียงตัวเดียว ซึ่งทำให้ x กับ y เป็นสมาชิกของ f ฟังก์ชัน f ซึ่งเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจาก a ไป b เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้ครับ f a หนึ่งต่อหนึ่ง b ตามนี้ครับ แต่ฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจาก a ไป b เนี่ยจะมีหมายเหตุอยู่ก็คือ สมาชิกตัวหลังเนี่ยไม่ซ้ำเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่ง แล้วก็สมาชิกตัวหลังซ้ำกันก็ไม่เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมเจดีสุคนเลขที่เจ็ดนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำโจทย์ต่อจากเพื่อนที่ได้อธิบายเรื่องฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งเมื่อกี้มานะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งเขากำหนดฟังก์ชันดังนี้นะครับ f เท่ากับหนึ่งต่อศูนย์ สองต่อสาม ลบหนึ่งต่อสี่ g เท่ากับหนึ่งต่อสอง สามต่อสี่ สี่ต่อสอง ศูนย์ต่อศูนย์ต่อลบหนึ่งครับโอเคครับ <coughs> โจทย์ข้อนี้เขาถามว่า f และ g เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งได้หรือไม่ ก็ผมก็จะแยกเป็น f กับ g ไว้ก่อนนะครับ วิธีแยกนะครับก็คือเอาเลขตัวหน้า เอาเลขตัวหน้ามาเขียนนะครับก็จะเป็นขออนุญาตเรียงจากน้อยไปมากนะครับ ก็เป็นลบหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ข้างหลังก็เป็นตัวข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นศูนย์ สาม สี่ครับ นะครับ แล้วก็จะทำมาดูกันว่ามันจะแบบคู่กันได้หรือไม่นะครับ ก็จะเป็นลบหนึ่งคู่ลบสี่ หนึ่งคู่ศูนย์ สองคู่สามนะครับ <coughs> ก็จะเป็น f เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับเนื่องจากไม่มีคู่ซ้ำกันนะครับ ต่อไปเป็น g นะครับ g ก็เหมือนเดิมครับ เลขข้างหน้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เลขข้างหลัง สอง สี่ เอ้ย ลบหนึ่งก่อนนะครับ ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง สอง สี่ โอเคครับก็ทำการจับคู่กันนะครับ หนึ่งคู่สอง ศูนย์คู่ลบหนึ่ง สามคู่สี่ สี่คู่สอง นะครับ ข้อนี้เนี่ย g เนี่ย g ไม่เป็นฟังก์ชันนะครับ เนื่องจาก สองนะครับ มีถึงสองคู่ด้วยกันคือหนึ่ง สอง กับสี่ สองนะครับ ก็ข้อนี้ ก็ตอบประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนาย Chinatip Rimsakul เลขที่ ยี่สิบสาม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสี่ ในคลิปนี้นะครับ ผมรับหน้าที่ในการอธิบายเรื่องฟังก์ชันจาก A ไปทั่วถึง B หน้าครบหลังครบ ของเรื่อง การจำแนกฟังก์ชันนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ฟังก์ชัน จาก A ไปทั่วถึง B เนี่ยชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับ ว่ามันคือฟังก์ชันที่ไปทั่วถึงกันนะครับ ก็คือจากหน้าไปหลัง ไปทั่วถึงกัน บทนิยามของมันเนี่ย บอกไว้ว่า f นะครับจะต้องเป็นฟังก์ชัน จาก A ไปทั่วถึง B ก็ต่อเมื่อนะครับ r เนี่ย เท่ากับ b ตรงนี้ เงื่อนไขเนี่ย มันคือการที่ f นะครับเป็นฟังก์ชัน และโดเมนของ f นะครับต้องเป็น a range ของ b ต้องเป็น b เอ้ย range ของ f ต้องเป็น b ฟังก์ชัน f จากฟังก์ชัน f จาก a ไปทั่วถึง b นะครับ จะเขียนด้วยสัญลักษณ์ a เป็นลูกศรไปหา b อย่างนี้ แล้วจะมีคำว่า onto อยู่ด้านล่างนี้นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ การตรวจสอบการเป็นฟังก์ชันจาก a ไปทั่วถึง b เนี่ย วิธีการตรวจสอบอันที่หนึ่งนะครับ ก็คือ มันต้องเป็นฟังก์ชันมาก่อนนะครับ การที่เป็นฟังก์ชันได้เนี่ย ก็คือ โดเมนหรือตัวด้านหน้านะครับ จะต้องห้ามหลายใจเหมือนที่มาสเตอร์ได้บอกในคาบไปนะครับ สองนะครับ ก็คือตรวจสอบ โดเมนนะครับ ถ้าโดเมนเนี่ยไม่เท่ากับ a นะครับ สรุปได้ว่า f จะไม่เป็นฟังก์ชัน a ไปทั่วถึง b เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าโดเมนของ f เนี่ย เท่ากับ a มันยังสามารถสรุปได้ต่อว่า สรุปในข้อที่สามได้ต่อนะครับ อืม ข้อที่สามเนี่ยเขาบอกว่าการตรวจสอบ range นะครับ หรือว่าตัวด้านหลังเนี่ย เมื่อกี้โดเมนก็คือตรวจสอบตัวด้านหน้า อันนี้คือ range ตรวจสอบตัวด้านหลัง ถ้าเกิด range นะครับ ไม่เท่ากับ b สรุปได้ว่า f เนี่ย จะเป็นฟังก์ชันที่ไม่ทั่วถึง b เลยนะครับ ก็คือตัดออกเลย ไม่ใช่ฟังก์ชันทั่วถึง ต่อไปถ้าเกิด range ของ f นะครับ เท่ากับ b สรุปได้ว่า f เนี่ย จะเป็นฟังก์ชันจาก A ไปทั่วถึง B เลยนะครับ ตามนี้นะครับ ฟังก์ชันจาก A ไปทั่วถึง B เนี่ยง่ายมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะเจอผมอีกทีในการอธิบายเรื่องฟังก์ชันลดและฟังก์ชันเพิ่มนะครับ ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมรัชกรภูธรศรีเลขที่ สิบหก วันนี้ผมจะมาทำโจทย์ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ต่อจากคนเมื่อกี้ที่ได้อธิบายเรื่องการจำแนกฟังก์ชันไว้นะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งกำหนดให้เซต A เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า ส่วนเซต B ก็จะเป็น สี่ ห้า หก เจ็ด และ แปด นะครับ f ฟังก์ชันของ x เท่ากับ x และ y เป็นสมาชิกของ a คูณ b และเงื่อนไขที่เขาได้ที่โจทย์ได้ให้มานะครับจะเป็น y เท่ากับ x บวกสาม จงตรวจสอบว่า f จะเป็นฟังก์ชันของ a ไปทั่วถึง b หรือไม่ ได้นะครับ เราจะเขียนฟังก์ชันก่อน f ของ a
เปิดได้นะกูเปิดได้
แล้วเราก็จะนำเซตของ A นำมาเขียนเป็นแนวตั้ง แล้วก็เซตของ B ก็ทำเหมือนกัน แล้วก็จะนำตัวแรกของเซต A แล้วก็เซต B นำมาจับคู่กัน แล้วก็ตัวอื่นๆด้วยครับนำมาจับคู่กันทั้งหมด จะได้เป็นวงเล็บหนึ่งสองตัวอื่นก็ทำตามกันนะครับอ่าตัวตัวแรกของเซต A จะเป็น x แล้วก็ตัวแรกของเซต B ก็จะเป็นแทนเป็น y แล้วจากเงื่อนไขที่เขาให้มาก็คือ y เท่ากับ x บวกสาม ก็จะมาแทนค่าของแต่ละตัวว่าว่าเท่ากันไหมครับตัวแรกถูก สองก็ถูก อ่า สรุปนะครับ เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B เป็นฟังก์ชันทั่วถึงครับ
สวัสดีครับ ผมนาย Chinatip Rimsakul เลขที่ ยี่สิบสาม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสี่ วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องฟังก์ชันเพิ่มและฟังก์ชันลดของหัวข้อเรื่องการจำแนกฟังก์ชันกันนะครับ การที่มันจะมาเป็นฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดได้เนี่ย มันต้องเกิดการเป็นฟังก์ชันมาก่อน ซึ่งการที่เป็นฟังก์ชันได้เนี่ยคือโดเมนหรือตัวด้านหน้านะครับ จะต้องห้ามหายใจหรือว่าห้ามมีสมาชิกที่เข้าคู่กันมากกว่าหนึ่งนะครับ ความหมายของการเป็นฟังก์ชันเพิ่มและฟังก์ชันลดเนี่ย การที่มันเป็นฟังก์ชันเพิ่มและฟังก์ชันลดได้เนี่ยก็คือ f นะครับ จะต้องเป็นฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นเซตย่อยของจำนวนจริงนะครับ ต่อมานะครับ ถ้า a เป็นเซตย่อยใดๆของโดเมน f สำหรับ x หนึ่งและ x สอง ที่เป็นสมาชิกของ a จะเรียกว่าฟังก์ชันเพิ่ม ก็ต่อเมื่อในช่วง a นะครับ x หนึ่ง น้อยกว่า x สอง แล้ว x แล้วฟังก์ชัน x หนึ่ง ก็น้อยกว่าฟังก์ชัน x สอง เหมือนกัน แล้วถ้าจะเรียกว่าฟังก์ชันลดได้เนี่ย ก็ต่อเมื่อในช่วง a นะครับ x หนึ่ง นะครับ มีค่าน้อยกว่า x สอง เหมือนกัน แล้วฟังก์ชัน x หนึ่ง นะครับ มีค่ามากกว่าฟังก์ชัน x สอง ต่อมาก็คือการที่จะมาเรียกว่าฟังก์ชันคงตัวได้เนี่ย ฟังก์ชันเนี้ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจอเลยนะครับ แล้วผมจะอธิบายให้ฟังเนาะ ฟังก์ชันคงตัวเนี่ยครับ การที่จะเรียกมาได้ก็คือ จะต้องให้ฟังก์ชัน x หนึ่ง นะครับ เท่ากับฟังก์ชัน x สอง สำหรับทุกๆ x หนึ่ง และ x สอง ใน a นะครับ ต่อไปผมจะพามาดูฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดและฟังก์ชันคงตัวในแบบกราฟกันนะครับ ข้อความด้านล่างนะครับ คือข้อความที่ผมได้สรุปมาว่าฟังก์ชันเพิ่มและฟังก์ชันลดเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ จากก็คือสรุปมาจากสไลด์ก่อนหน้านี้เลย มาดูกันมาดูกราฟกันนะครับ ฟังก์ชันเพิ่มนะครับ กราฟเนี่ยจะเห็นว่ามันไปทางนี้นะครับ ขึ้นมาทางนี้ มันจะเห็นว่า y นะครับ เพิ่มขึ้น x ก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันครับ แกนนะครับ แกน x ก็เพิ่มขึ้น แกน y ก็เพิ่มขึ้น ซึ่งทุกคนสงสัยนะครับว่าแกน y เนี่ยมาจากไหน มันเกี่ยวข้องอะไรกัน แกน y เนี่ยก็คือฟังก์ชัน x นะครับ ตัวนี้เลย ตรงนี้นะครับ มันก็คือตัว y นะครับ เนี่ย ที่ผมเอามาเขียนพอดีกันก็แสดงว่ามันคือตัวเดียวกันครับ เนี่ยมันคือตัวเดียวกัน มันก็เลยเกี่ยวข้องกับในการวาดกราฟนะครับ เราสามารถสังเกตได้จากกราฟได้ง่ายๆเลยนะครับ ต่อมานะครับคือแบบฟังก์ชันลดนะครับ ฟังก์ชันลดเนี่ยกราฟมันจะลดลงอย่างนี้ จะแสดงให้เห็นว่าแกน y นะครับมันลดลง และแกน x นะครับมันเพิ่มขึ้น เพราะมันไปทางนี้ ต่อมาก็คือฟังก์ชันคงตัวนะครับ ก็จะเห็นว่าแกน x นะครับ ก็เท่ากับแกน y เลย นี่มันเท่ากันเลย เรียกอย่างนี้ว่าฟังก์ชันคงตัวนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะพาไปทำโจทย์เลยนะครับ โจทย์ข้อนี้ถามว่ากำหนดฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ ห้า x ลบสอง เมื่อ x เป็นสมาชิกของ r ก็คือจำนวนจริง จำนวนจริงนะครับ ขอเขียนตัวย่อเนาะ จงพิสูจน์ว่า f นะครับเป็นฟังก์ชันเพิ่มใน r วิธีการทำโจทย์อย่างนี้นะครับ มันมีหลักการของมันอยู่นะครับ ผมจะอธิบายไปอย่างช้าๆนะ ให้เรานำโจทย์มาเขียนนะครับว่า x เท่ากับ ห้า x ลบสอง ก่อนอื่นผมจะพาไปทำความรู้จักกับสิ่งที่โจทย์มาให้มาแล้วมันให้อะไรมาบ้างสำหรับเรานะครับ เพื่อที่จะนำไปทำในหลักการที่ผมจะสอนในต่อไปนี้นะครับ f(x) เนี่ยเหมือนที่เราเรียนมาตะกี้นี้นะครับ ก็คือ y นะครับ มันตัวเดียวกันมันคือ y ส่วน x ที่นี้ก็คือ x มันก็คือ x เหมือนกันนะครับ วิธีการทำนะครับ ให้เราแทนค่าตัวอะไรก็ได้เพื่อที่จะหาค่าตัวหนึ่ง ผมเนี่ยจะแทนค่า x ในช่องแรก เราจะต้องวาดวงเล็บมาเป็นสองวงเล็บนะครับ ในวงเล็บแรกนะครับ ผมจะแทนค่า x เป็นศูนย์ แล้วเรามาดูกันนะครับว่าค่า y จะเป็นเท่าไหร่ ในเมื่อผมแทนค่า x เป็นศูนย์นะครับ ห้าคูณกับ x x เป็นศูนย์ ห้าคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ เท่ากับว่ามันจะเหลือแค่ลบสองตัวเดียว เท่ากับว่าช่องช่องแรกนะครับลบสองเท่ากับ y ส่วนศูนย์ก็คือค่าที่ผมได้แทนไปนะครับ วงเล็บที่สองนะครับ ผมจะแทน y เป็นศูนย์แทน แล้วก็เขียน y ไปก่อนนะครับว่าเป็นศูนย์ แล้วเรามาดูกันนะครับว่าค่า x ในเมื่อเราแทน y เป็นศูนย์เนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่ เมื่อแทน y เป็นศูนย์นะครับก็จะเป็น ห้า x ลบสอง ก็ย้ายมานะครับก็สองเท่ากับ ห้า x x ตัวเดียวเท่ากับสองส่วนห้านะครับแล้วก็นำค่านี้นะครับมาเขียนใน x ของวงเล็บตัวที่สองนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะได้มาสองวงเล็บ ซึ่งเราก็สามารถนำสองวงเล็บเนี่ยไปพอตเป็นจุด แล้วก็ลากเส้นหากัน แล้วเราจะสรุปได้ว่ามันเป็นฟังก์ชันเพิ่มใน r เหมือนที่โจทย์เขาได้ถามไว้หรือเปล่านะครับ มาวาดกราฟกันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับคือศูนย์กับลบสองแกน x เป็นศูนย์แกน y เป็นลบสอง ลบสองน่าจะเป็นประมาณนี้ครับ ตัวที่สองคือสองส่วนห้ากับศูนย์นะครับ สองส่วนห้าเนี่ยจะยังไม่ถึงหนึ่งเนาะ จะอยู่ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ประมาณสองส่วนห้าไม่ถึงหนึ่งนะ หลังจากนั้นนะครับเราจะลากเส้น ลากเส้นตัดกัน แล้วเรามาวิเคราะห์จากเส้นนะครับว่ามันเป็นฟังก์ชันลดหรือว่าฟังก์ชันเพิ่ม ผมใช้สีแดงนะเพื่อที่จะเห็น ได้ง่ายขึ้น นี่ เราสังเกตกันครับว่ามันเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลด แต่ที่เราลากเส้นนะครับเราจะเห็นว่าเส้นเนี่ยมันทะแยงไปทางขวา ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่า แกน x เพิ่มขึ้นครับ นี่มันไปทางนี้ แสดงว่า x ครับมันเพิ่มขึ้น แล้วมันเป็นยังไงครับมันพุ่งพุ่งขึ้นไปทางข้างบนแสดงว่าแกน y ก็เพิ่มขึ้นอีกครับ ขอไปครับ สรุปได้ว่าไงครับ x เพิ่มขึ้นและ y เพิ่มขึ้นแสดงว่ามันเป็นฟังก์ชันเพิ่มเหมือนที่โจทย์เขาบอกเลยนะครับ สรุปคำตอบเลยนะครับ เป็นฟังก์ชัน f เป็น ฟังก์ชัน เพิ่ม ขอบคุณที่รับชมมาจนถึง ท้ายวิดีโอจนถึงตอนนี้นะครับขอบคุณจริงครับ ขอบคุณครับ